ครับไปลุยกันในป่าของเบตงเลย นะครับ นี่ เรามาเป็นแม่พันธุ์ด้วยแล้วเกิดท่านใดสนใจค่อยมาว่ากันอีกทีนึงตอนนี้มันยังไม่ค่อยมีเยอะมีอยู่2ต้นเอง ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้ลุงกลมจะต่อผากเงินกับผากทองเบตงนะครับอันนี้ก็จะมาเริ่มขั้นตอนพอดีหมดพอดีก็อันนี้ขออนุญาตนะบางทีมันจะบางคนมองว่าไม่สุภาพนะแต่เราก็ใช้อย่างจริงเราก็ใช้แบบนี้นะ ก็คือเชือกครับเชือกที่จะเอาไว้ตัดไอ้อะไรอะนะอันนี้เราก็ใช้เชือกแบนๆแบบนี้นะครับวิธีการเราก็เล่นตั้งแต่ เอาอย่างนี้มานะครับ เอาแค่นี้ก่อน อันนี้มีดก็ต้องคมกริบ เสร็จแล้วเราก็แค่นี้ นะ แล้วก็คมกริบ นี่ จากนั้นเราก็เอาอย่างนี้ทำไว้ ลุงกลมวันนี้ไม่เยอะมันไม่มีไม่กี่ตุ้มนะถ้ามีเยอะๆเราก็ทำอย่างนี้ไว้เยอะๆทีนี้เสร็จแล้วตุ้มวันนี้4 คูณ 6นะครับเราทำไว้แล้วเราจะใส่ถุงไว้เนี่ยหนึ่งกระสอบเนี่ย150ตุ้ม นะครับก็จ้างปัจจุบันเราจ้างอยู่ที่30 สตางค์คนเก่งๆก็1,000ละ นะหรือพันกว่าๆหน่อยนึงนะครับ1,000แหละอย่างน้อยนะนี่เราก็จะ ทำไว้ล่วงหน้า นะถุงขนาด4 คูณ 6ขุยมะพร้าวก็ทำไว้อย่างนี้นะ โอเค แค่นี้นะ เสร็จแล้วเราก็ นี่ครับตุ้มที่เราเตรียมไว้เยอะแยะเลยเป็นหลายๆก็คือไผ่ทองนะครับผากทองเบตงระหว่างอันนี้เป็นเงินครับเงินกับทองนี่ถ้าเกิดคนไม่สังเกตนะแทบจะแยกไม่ออกเลยครับอันนี้มันจะออกขาวๆอันนี้มันจะโทนออกเหลืองแต่ว่าอันนี้มันอยู่ในร่มมันยังไม่เหลืองเหลืองแจ๊ด เหลืองยังไม่เหลืองอ๋อยนะไม่ใช่เหลืองแจ๊ดเนาะเหลืองอ๋อยแต่นี่ไหมครับนี่เฝ้ารอซะจนได้แล้วเห็นไหมครับนี่ดูรากอากาศนะดีมุมนี้อยู่คุณอยู่ใต้นี้มาดูตรงนิ้วชี้ผม เห็นไหมครับรากอากาศเต็มเลยแต่อันเนี้ยถ้าเราอยากประหยัดนะเราทำแบบนี้ได้นี่ได้สองแง่งนี่ อยากประหยัดก็คือได้สองแง่งเลยแต่อันนี้สงสัยเอาไปทำให้พันแล้วกันเราก็เอาแง่งใหญ่ไปเลย นะครับเดี๋ยวเราก็ขุดด้วยอันนี้เอาตอนผากทองก่อน ผากทองเบตงก่อนนะ โอเค อันนี้ตอนแบบ อันนี้ยังอ่อนอยู่เลยนะครับนี่ ตระกูลไผ่ผากแต่ว่ารากอากาศมีแล้วนะพุ่มไปเลย นี่นะครับแล้วก็ พุดออกมา ระวังอย่าเหยียบนี่นะ โอเค ไผ่ทุกอย่างทำได้นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราขั้นตอนนี้คือเราเตรียมที่การตัดยอดมาก่อนนะเนี่ยครับนี่ ยอดด้วนนะ อันนี้ยอดด้วนแล้วรอนะครับ วิธีการการตอนเนี่ยถ้าจะตอนฤดูกาลนี้ดีสุด ฤดูกาลหน้าฝนนะครับ เพราะรากอากาศมันเยอะ แต่ถ้าเกิดเราทำมืออาชีพ เราตอนได้ทั้งปีแหละครับ ไม่รอนะครับ นี่ อันนี้เล็กหน่อย แต่ก็โอเคอะ ทำแม่พันธุ์มันไป ตอนขนาดมือเอื้อมถึงนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันสูงเกินไปมันก็ทำงานยาก ขนาดมือเอื้อมถึง อันนี้เราก็เพิ่งตอนครั้งแรกนะครับเนี่ย มีหลายท่านก็มองดูตัวนี้เหมือนกันว่าเอ้ามันแปลกดีเว้ย อันนี้เป็นผากทองเบตงได้มาจากคุณบัญญัติดามาอุก็ขอขอบพระคุณเขาด้วย นะครับ ไปลุยกันในป่าของเบตงเลย นะครับ นี่ เรามาเป็นแม่พันธุ์ด้วยแล้วเกิดท่านใดสนใจค่อยมาว่ากันอีกทีนึงตอนนี้มันยังไม่ค่อยมีเยอะมีอยู่2ต้นเองได้มาอย่างละต้นอันนู้นเงินอันนี้ทอง แต่ทองก็อย่างที่ว่าถ้าใครดูไม่สังเกตมันมองต่างกันยังไงเนี่ยอันนี้มันจะออกทองทองหน่อยอันนั้นเงินครับ อันนี้ก็อันบนเนาะ จริงๆก็จะตัดยอดก่อนก็ได้อันนี้เราไม่ตัดนะครับอันนี้ผากทองเบตงดูหน่อนะครับนี่ บางทีเราไม่เห็นหน่อหน่อนี่โอ้โหขาย เยอะมาก นี่หน่อมัน ตระกูลไผ่ผากจากเบตง นะครับอันนี้ก็ยังไม่ถึงขนาดสวนนี่ดูลาย ลายมันก็จะ ก็คือเป็นตัวสะสมนะครับ ก็ไม่ถึงขนาดหนามาก นี่ผากเงินครับผมดูแล้วผากเงินอันนี้ก็ได้แล้วนี่ เอ๊ะรู้สึกจะมีกิ่งเหมือนกัน มีรากอากาศ มีรากอากาศด้วยนะเห็นดูไหม มุมไหนนี่ดูนี่ก่อนนี่เจอเดี๋ยวใช้ได้ครับนี่ จะจิ๋มเดียวนี่แหละ
ดึงมาที่มันใบมา เนี่ยมันบาง
นี่นะอันนี้เป็นเงินนะครับผากเงินเบตง ก็เตรียมไว้ก่อน กว่าจะได้ขยายไปก็คงใช้เวลาสักพักหนึ่งเห็นไหมนี่ ผากเงินเบตงกอนู้น อ้าว เอา นะนี่ รากมีอย่างนี้ไม่ยาก ไม่ยาก ตัวนี้ไม่ถึงขนาดหนานะ ก็พอใช้ไม่ถึงขนาดหนา แต่ว่าก็ ลำค่อนข้างตรง ผมไปอยู่ในห้วยเลยครับ มันขึ้นอยู่ในหุบเขาในห้วยอ่ะ เราก็ได้พันธุ์มา จบ นี่เห็นไหม นี่คือผากเงิน กับผากทองเบตงครับ คงจะใช้เวลาอีกไม่นานละครับ เพราะว่านี่รากเยอะมาก ลุงกลมฝากกดไลค์กดแชร์ครับ แล้วก็ให้รู้จักครับผากเงิน ผากทอง เบตงครับ ขอบพระคุณครับ